สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงครึ่งแรกกับผมครับหนึ่งสูงแรกครับ พบกันประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พบกับการลงทุนสูงแรกครับ ครึ่งแรกไม่ยิงเราย้ำครึ่งหลังครับ ตามเทคนิค การลงทุนสูงแรกครับ ก่อนอื่นก็ถ้าที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านหน้านี้ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ครับ ด้านหน้านี้ครับ เพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มเราก็มีเทคนิคต่างๆ สอนอยู่มากมายครับ เทคนิคการเดินเงิน เทคนิคการคัดบอลครับ คัดบอลราคาต่างๆครับ มีบอกอยู่ที่กลุ่มครับ ท่านที่สนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านหน้านี้ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ครับ แล้วทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มเรา วี พี หนึ่ง วี พี สอง ก็เต็มที่เรียบร้อยครับ หนึ่งพัน คน เปิด วี พี สาม วี พี สี่ มาเพื่อรองรับสมาชิกครับที่เข้ามากันเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนะที่ผมให้ไปครับ ตัว วี พี แล้วก็ตัวแถมครับ เมื่อคืนนี้ให้ไปทั้งหมด แปด ตัวครับ ก็มีตัว วี พี ผมก็ทำกำไรกันไปได้ได้อย่างต่อเนื่องครับ ตัวแถมเมื่อคืนก็มียิงไวไปหนึ่งคู่ครับ ที่เหลือนี่ก็คือทำกำไรทุกคู่เลย ก็ยินดีกับท่านที่ติดตามนะครับ ตัว วี พี ผมมันเตะไวครับ ผมจะให้ตัว วี พี ผมนั้นส่วนมากจะเป็นบอลที่เตะไวครับ เพราะว่าผมจะได้ลงทุนด้วย คือเตะจะไม่เกินสามทุ่มครับ หลักการให้ตัว วี พี ผมก็คือจะให้ตัวแรกหรือตัวที่สองครับ ถ้าเกิดคู่ที่ผมให้นั้นยิงไวครับ ผมก็จะตัว วี พี ที่ลงตารางก็ใช้ตัวถัดไป ในการลงตารางครับ กรณีที่บอลยิงไวครับ ก็จะใช้ตัวถัดไปครับ และนี่ก็คือสรุปผล ฟุตบอลครับ เมื่อคืนนี้ครับ มียิงไวคู่ฟุตบอล เดนมาร์กครับที่ยิงไว คู่เดียวครับ วันนี้ผมก็มีตัว วี พี หนึ่งตัวพร้อมกับตัวแถมอีกเช่นเคยครับ ตัว วี พี ผมนี้ก็เตะไวครับ ฟุตบอลเอลีกครับ ของออสเตรีย เมลเบิร์นวิกตอรี่ครับ กับเวสเทิร์น ยูไนเต็ด เอฟซี ครับ เตะเวลาบ่ายสองครับ นี่อีกหนึ่งชั่วโมงครับ ผมก็เนี่ยครับ จากกรณี สมมุติว่าคู่ที่ผมให้ยิงไวครับ ตัว วี พี ผมที่จะลงตารางก็จะใช้ทุกเป็นคู่ถัดไปเลย ก็เป็นฟุตบอลบาเลนครับ อาริฟา แต่ตอนนี้ก็คือยังเป็นตัวแถมอยู่ครับ วันนี้ผมก็คัดมาได้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับ รวมคู่ วี พี ด้วยครับ ก็จะเป็นเที่ยงคืนสองคู่ครับ เป็นฟุตบอลตุรกีครับ แรงจูงใจนี้ไม่ต้องห่วงครับ อันดับหนึ่ง อันดับสองครับ แข่งกัน แต่ว่าแข่งพร้อมกันครับ ต้องการแต้มทั้งคู่ครับ นี่ก็คือตัว ตัว ตัวแถมครับ คัดได้ทั้งหมดเจ็ดคู่ บอลลงตามแข่งขันนั้นวันนี้ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังพอมีคัดมาได้บ้างครับ คัดได้เจ็ดคู่ครับ อันนี้ก็คือตัวแถมชุดที่สองครับ เตะตีสองครับเบด้าครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเยาวชนครับ แล้วก็ไปตีสามเลยครับฟุตบอลฝรั่งเศสดิวิชั่นสามครับ แล้วก็ไปรอบเช้าเลยคู่สุดท้ายครับหกโมงครึ่งครับฟุตบอลโบลิเวียดิวิชั่นหนึ่งครับ แอตเลติโกฟามาเฟอร์กับ บูมมิ่งครับ คู่นี้เตะเวลาหกโมงครึ่งครับช่วงเช้าพอดี คัดมาได้ทั้งหมดเจ็ดคู่ครับรวมคู่ วี พี ครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับสมาชิกทุกท่านครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจครับที่กดติดตามผมไว้ไว้ครับก็ขอบคุณจากใจจริงส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวบ่ายสองเรามาลุ้นกันครับตัว วี พี ผมตัวแรกสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ